สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Namwaan Cafe อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาอีกฝั่งหนึ่งเลยของที่จากที่หอนะคะ ก็คืออยู่ฝั่งพระรามสองนะคะป้าร้าน ฮัตตาซักก้าโฮมคาเฟ่นะคะ เป็นร้านแบบแนวแนวสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ ก็คือแบบว่าวันนี้เราก็จะแต่งตัวแบบ มินิมอลมากให้เข้ากับร้านนะคะ คือโทนร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำตาลขาวๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแต่งแบบประมาณขาวๆ แบบ nude nude สี nude nude อะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นเลยนะคะ ก็ในร้านอ่ะก็คือจะเป็นร้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในร้านกันนะคะ ตามมาเลย คือมาถึงเมนูนะคะ วันนี้เราสั่งข้าวผัดปลาสลิดมากินนะคะ ร้านนี้เราจะเน้นของกินเขาบอกว่าของกินอร่อยนะคะเดี๋ยวเราต้องชิมก่อน ดูหน้าตาน่าทานมากเลย อืม ยังไม่ได้ใส่ปรุงอะไรเลยก็อร่อยแล้วอะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดระลอกที่สองแล้วนะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะอันตราย เพราะฉะนั้นวิธีการสำคัญที่เราเวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะออกนอกบ้านเนาะ ขั้นตอนแรกก็คืออย่าลืมแมสเลย แมสนี่คือสำคัญมาก แล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นเอง ยี่ห้ออะไรก็ได้อะ ที่ว่ามีแบบแอลกอฮอล์นะคะ ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็จะสามารถ cover ตัวเชื้อได้นะ ออกไปไหนอะก็คืออย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ นอกจากดูแลตัวเองแล้ว เราก็ยังป้องกันคนรอบข้างด้วยนะคะ คาเฟ่ที่สองแล้วนะคะ คือจะอยู่ที่พระรามสองเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะอยู่ที่ซอยห้าสิบเอ็ด อยู่ตรงใกล้ๆกับวัดเรานะคะ ก็คือตี จี พี เอส มาตรงๆที่นี่ได้เลยนะคะ การเดินทางของเราวันนี้ก็คือใช้แท็กซี่นะคะ ร้านคาเฟ่ที่มาเนี่ยก็คือร้านดอกไม้ประตูแจกันนะคะ เดี๋ยวมา เมื่อกี้นะคะที่เราทานขนมอะค่ะ จะมีอยู่สองเมนูที่เราทาน ขออนุญาตมาพูดนอกร้าน เพราะว่ามีคนทำงานอยู่นะคะ ก็ตัวแรกก็คือจะเป็นเลมอนชีสเค้กนะคะ ตัวนี้เค้กอะเขาดีอยู่ร้านเนี้ยเขาเหมือนเป็น homemade อะ มันจะมีความเปรี้ยวๆ แต่ว่าอร่อย แล้วมันก็คือไม่ได้หวานเจี๊ยบอะ ก็คือตามสไตล์เราอะที่ตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆอะ คือเราอะจะไม่ชอบเค้กที่มันหวาน ถือว่าประมาณให้เจ็ดเต็มสิบ ถือว่าอร่อยนะ อีกตัวหนึ่งเป็นบลูเบอร์รี่ชีสพาย คล้ายๆ อ่า เป็นบานอฟฟี่ป่ะ ตัว ตัวบลูเบอร์รี่ก็คืออยู่ตรงกลาง แล้วก็เค้กมันก็จะคือเหมือนรูปทรงอะ ให้มันกลมๆ แล้วมันก็จะแข็งๆอะ จะคล้ายๆบานอฟฟี่ แต่ว่าตัวขนมปังที่ว่าเป็นฐานอะ จะมีความอร่อย เมนูนี้เราให้แปดเต็มสิบ เพราะว่าเราชอบบลูเบอร์รี่ ใครแบบว่างๆอ่ะผ่านมาแถวพระรามสองอ่ะ แวะมาได้นะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่เรา recommend มากสำหรับวันนี้นะคะ ย่านพระรามสอง ร้านประตูเอ้ยดอกไม้ประตูแจกันนะคะ
ดอกไม้
มีที่จอดรถให้ด้วย เดินทางก็ง่ายนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีรถก็อาจจะต้องต่อแท็กซี่เข้ามาในซอยนิดนึงก็สำหรับวันนี้นะคะ เราได้พาเพื่อนๆไปตั้งสองที่นะคะ ในพระรามสอง ก็คือที่แรกก็เป็นที่ อ่า ฮัตตาซักกะโฮมคาเฟ่นะคะ แล้วก็ที่นี้ที่ที่สองก็คือปะดอกไม้ประตูแจกันนะคะ ร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่เราแนะนำในย่านพระรามสองเลย เราก็ตามรีวิวเขามาเรื่อยๆแหละ
พี่บิงปะ
ใช่ ที่ชอบพี่บิงนะคะ ร้านนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย สไตล์บ้าน บ้านทรงสูงแล้วก็เห็นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย คือถ่ายรูปแล้วสวยมากเลยอะ แต่คือตอนเนี้ยเรามามันแสงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะทุกคน ทุกคนแนะนำให้มาก็คือไม่เช้าเลยอะค่ะ แสงไม่เกินเก้าโมง ไม่ ไม่ก็เย็นเลย ก็คือประมาณสี่โมงอะไรเงี้ย แต่คือช่วงเที่ยงเนี่ยไม่แนะนำนะ เพราะว่าแสงอะมันจะตก ใช่ที่ที่ recommend ของร้านนี้นะคะ ก็คือตรงมุมรถ เออมุมรถคือทุกคนต้องไปถ่ายนะคะ แล้วก็ขนมเขาก็ดีเหมือนกัน ไว้ว่างๆทุกคนก็แวะมานะคะ คาเฟ่ย่านพระรามสองที่เราแนะนำอยู่เลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นทุกคลิปอะเราตั้งใจทำมากเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนอะมีมีมีความสุขในการรับชมคลิปเรานะคะ แล้วก็ใครมีอะไรคอมเมนต์อยากได้ให้เราไปที่ไหนอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายต้องบอกว่าสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้ก่อนไหม
บอกดิ
ค่อยไปบอกตรงไหน <laughs> ค่อยไปบอกข้างหน้าใช่ไหม
เออ